สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้จะมาคำนวณลาวพัฒนา3สูตรให้ครับ สำหรับลาวพัฒนา3สูตร งวดที่ผ่านมานั้นเราไปคำนวณลาวพัฒนาวันจันทร์ และก็วันพุธแต่ว่าเลขไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ครับสำหรับวันพุธ ก็งวดที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็เลขออก2500ก็ชุด6ตัวก็มาเข้า25ตรงนี้สำหรับแต่ว่าเลขรูดนี่ก็ถือว่ามาดี ถ้านำสองสูตรนี่มารวมกันนะครับ12กับ56ก็จะได้25ไปชุดหนึ่ง แต่ทีนี้เลขตรงที่เราเน้น ไม่มาครับ ก็มีคนท้วงมาเหมือนกันบอกว่าอาจารย์เอาลาวพัฒนาสูตรเดิมดีกว่า ถ้าเป็นสูตรเดิมนะครับถ้าเป็นงวดที่ผ่านมาอันนี้ผมก็คำนวณสูตรเดิมงวดที่แล้วไว้เหมือนกัน เป็นสูตรเดิมๆที่เราคำนวณมาตลอดครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงวันพุธหรือวันจันทร์วันศุกร์อย่างเงี้ย ตัวเลขก็สูตรเดิมก็จะเป็นแบบนี้อย่างงวดที่ผ่านมานั้น ก็จับให้นะครับ ก็เลขมันชนกันที่1212 2สูตร ก็ได้เลขเบิ้ล เรามาจับ คู่โต๊ดก็เนี่ยครับจะมีอยู่ชุดเดียวก็เข้าไปที่25เหมือนกันแต่ว่า ถ้าในนี้ มาชนกับ2สูตรนี้นะครับเขาจะมาเลย25ก็2สูตรนี่จะมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่มาคู่ก็เข้าไปที่25ครับ เพราะเลขออก2500อันนี้คือสูตรเดิมครับ ก็ ท่านท้วงมาบอกว่าเอาจานเอาสูตรเดิมดีกว่า วันนี้ก็จะมาคำนวณสูตรเดิมให้ครับ สำหรับลาวพัฒนา3สูตรวันนี้จะมาคำนวณให้หลายสูตรอยู่ครับ สูตรที่เข้า สูตรไหนเข้าผมจะคำนวณให้สูตรต่อสูตรอย่างนี้แหละครับ ก็จะมาเริ่มจาก เลขหน้าก่อนครับเลขออกแบบนี้นี่โอ้ ไปไม่เป็นเหมือนกันครับ ออก002500เนี่ย ยังไงงวดนี้เลข0ยังต้องเหลือครับ เลข0เลข2เลข5เนี่ยยังไงต้องอย่างน้อยๆอาจจะมาเป็นคู่เลยก็ได้ ก็จะมาเริ่มจาก500แล้วก็002ครับสำหรับสูตรเดิมของเรา ก็จะเป็น500แล้วก็002เลข6ตัวครับ0มา4ตัวเลย ก็เอาเลขข้ามเลขเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็น500นี่ครับ500แล้วก็ตามด้วย002 ก็จะได้50 02ได้5ได้2ได้7แล้วก็ได้8นี่ครับ50 02ก็จะได้52แล้วก็7แล้วก็8เห็นไหมครับเลข5เลข2ยังอยู่เลย เลข7ครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5 6แล้วก็7 8สูตรนี้ก็ จะเหมือนเดิมครับ คือปลาตะเพียนกลับหัวก็คือสูตรดั้งเดิม สูตรเดิมครับสูตรนี้ที่เราคำนวณกันงวดต่องวดมาตลอด ก็มีเข้ามั่งหลุดมั่งครับสำหรับสูตรดั้งเดิม ก็เขาออก แต่ละงวดนี่ บางครั้งเราก็คำนวณไม่ถูกทางเหมือนกันครับ คำนวณยากเหมือนกันครับลาวพัฒนาเนี่ย ก็จะได้80แล้วก็13 68บางท่านก็ชอบ สูตรใหม่ๆบางท่านก็บอกชอบสูตรเดิมๆชนที่เลข8ครับ นี่ครับเลขที่ไม่ได้ตีเส้นผมก็จะวงไว้ให้ ก็สูตร2ครับ500แล้วก็002อันนี้ก็คือร้อยมาลัยยาวแล้วครับ ผมว่ายังไงเลข0ยังไงต้องมาอีก นี่ครับท่านดูสูตร2นี่ครับ ชนที่เลข7อีกแล้วครับ งวดนี้ก็ชนกันอีกถ้าชนกันเราก็ได้รู้แล้วครับว่างวดนี้ถ้าตรงนี้มาชนกับ2ฝั่งนี่ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมาแล้วครับงวดนี้ อันนี้เป็นสูตรเดิมนะครับ ก็จะได้80 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8จะได้80ครับ ชนที่เลข8อีกแล้ว นะครับ0ก็ยังมาอยู่4นี่ครับ2ก็ยังอยู่ แล้วก็6แล้วก็8 2สูตรก็ชนกันครับที่เลข8 2สูตรนี่เลขที่ ชนกันดูตัวอื่นครับมี0ตรงนี้ก็มี0 1 3 6มี6เท่ากับว่ามี4ตัวครับ2สูตรนี้ ชนกันที่80แล้วก็6ก็รูด8ครับ สูตร1ก็รูด8ไม่แน่เหมือนกันครับอาจจะออก77 78 88ก็ได้ อย่าลืมนะครับเผื่อเลขเบิ้ล รูด8ครับเดี๋ยวเรามาดูตรงโต๊ดก่อน ว่าจะชนที่เลข8อีกไหมเริ่มจาก77ครับ เพราะว่าตัวสุดท้ายก็คือเลข7ตรงโต๊ะครับ ก็จะเริ่มจาก77ครับ ถ้าสูตรชนกันอย่างนี้ก็ได้แค่นี้ครับ ก็จะได้เลขอยู่ชุดเดียว ก็จะได้791แล้วก็802นี่ครับ ถ้ามี8นี่ ยังไงงวดนี้ต้องมี8ครับ8ต้องมานะครับ8ชนกับตรงนี้2สูตร อย่างงวดที่ผ่านมาท่านดูครับ สูตรเดิมของเราชนที่เลข2ครับแล้วเลขมาออกฝั่งนี้25ที่ผมจับไว้ให้ เดี๋ยวมาดูครับเดี๋ยวผมจะจับไว้ให้ สำหรับลาวพัฒนา3สูตร ก็ตรงนี้ก็มี1 1ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน มี0มี2มี0มี2ตรงนี้ 0มา2มา1มาที่ชนกันนี่ครับ แต่หลักๆก็คือชน8ทั้ง2สูตรนี่ครับ เพราะงั้นรูด8เม็ดเดียวเลยครับ อยู่ที่ว่า8จะมาคู่กับอะไรแค่นั้นเอง นี่ครับ ชน8 3สูตรครับชนที่เลข8ตัวเดียว ที่ชนกันหลายตัวก็จะมี0มี2มี1นะครับตรงนี้มี2กับ0ที่ชนกัน มี0มี2มี6มี1มี6เพราะว่าตรงนี้ก็มี1มี นี่ครับอันนี้เลขชนกันนะที่ผมแต้มสีไว้ให้ ถ้า8มาครับ ก็ จะจับเป็นตรงนี้เลย วันที่31 31/10/68 ก็ถ้า8มาก็ เริ่มจาก88แล้วกัน88 80 82 81ที่ว่าเลขที่ชนกันนะ ก็จะมี80 81 82แล้วก็86ท่านชอบ83 84ก็จับใส่ได้ครับแต่ผมจะจับไว้ให้แค่นี้ แต่ที่แน่ๆต้องมีเลข8ครับ สำหรับลาวพัฒนา3สูตร8เม็ดเดียวครับ ท่านก็เอา83ไปด้วยก็ได้84ไปด้วย87 77 88เนี่ย ไม่แน่เหมือนกันครับ ถ้าเป็นเลขเบิ้ล ก็จะมี77 88อย่าลืมนะครับเลขเบิ้ล ต่อไปครับจะเป็นอีกสูตรหนึ่ง เพราะว่างวดที่ผ่านมานะเขาเข้าเหมือนกัน สำหรับสูตรนี้นี่ครับ อันนี้ก็จะเอาย้อนงวดมาคำนวณให้ครับแล้วก็ บวกกับงวดปัจจุบัน ก็จะเป็นใน ตัวนี้ครับ เรามาเริ่มจาก422แล้วก็002ครับ422ย้อนงวดครับงวดปัจจุบันก็คือ002ทีนี้ก็โยงเส้นครับ42 42 40 มา42ตรงนี้ราคามา40นะครับแล้วก็22ก็จะได้6 4แล้วก็4ได้0ได้8เห็นไหมครับ0กับ8ก็ยังมาอีก6ก็มีตัวหนึ่ง4มี2ตัวอย่าลืม84กับ86นะครับ แล้วก็ได้เลข8มา9 0งวดที่ผ่านมานั้นตรงนี้3ตัวตรงนี้มาเลข5ครับ และตรงนี้ก็มาเข้า5225ตรงนี้ แล้วก็0มาตัวหนึ่ง เสียดายครับผมจับให้50แต่เลขออก500ได้เลข8ครับ ก็มาตั้งด้วยเลข8 8แล้วก็0 1 4 5 7อย่าลืมนะครับ สูตรนี้เลข6ตัวตรงนี้นี่ตรงนี้ก็มี5225เหมือนกัน ชุด6ตัวตอนนี้มีเลข8อีก ก็ไม่แน่เหมือนกันครับนี่ ในนี้อาจจะมาคู่เลข8 84 81นี่ครับ80 85 87แต่ว่าลองเน้นที่เลข8อย่างเดียวครับ ส่วนชุดสรุปเดี๋ยวผมจะลงช็อตให้ครับ ทีนี้ก็เอาคู่หน้าบวกกันครับ815นะครับก็จะได้96นี่ครับ96ตรงนี้จะได้41เลขถ้าไม่มาตรงนี้ก็จะมาฝั่งเนี่ยครับ ก็จะจับไว้ให้ เหมือนเดิมครับ ก็จะมาเริ่มจาก4946อันนี้4ตัวแรกนะครับ แล้วก็1916ชุดที่2ครับก็จะเป็น45แล้วก็47 15 17 นี่ครับ งวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับ เลขออก25แล้วมาล่างด้วย งวดนี้ก็ไม่แน่ครับอาจจะมาล่างอีกรอบหนึ่ง ผมว่าหลักร้อยน่าจะมีเลขหนึ่งผมว่างวดนี้นะ หนึ่งน่าจะมาหลักร้อย งวดที่ผ่านมาเนี่ยครับ5มาหลักร้อย ผมว่ายังไงงวดนี้ ไม่แน่ครับหนึ่งอาจจะมาหลักร้อยก็ได้31/10/68 นี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งครับที่เข้าต่อเนื่องกัน งวดต่องวดเหมือนกันสำหรับสูตรนี้ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่ง วันนี้จะคำนวณให้ยาวนะครับสำหรับลาวพัฒนา มาดูสูตรนี้ครับ สูตรนี้นี่งวดที่ผ่านมานั้นเราไม่ได้คำนวณครับแต่ผมก็คำนวณทิ้งไว้เหมือนกันผมไม่ได้คำนวณให้ดูเพราะว่ามันหลุด เพราะว่าเนี่ยครับ6งวดครับหลุดไปงวดเดียวผมถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่นะสูตรนี้ แล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ยครับพอเราไม่ลงเขาก็ออก25ตรงๆแบบเนี้ย เดี๋ยวมาดูงวดใหม่นี่ครับ สำหรับสูตรนี้ สำหรับสูตรนี้จะใช้ตัวเลขตัวนี้ครับ จะใช้หลักแสนครับคือเลข0 0แล้วก็ใช้หลักร้อยแล้วก็หลักสิบ050ครับงวดนี้ ก็จะเป็นใน050แล้วก็8คงที่ครับ บวกกันลงมาครับเป็นคู่ๆจะได้5กับ8ได้เลข3 3เนี่ยผมจะจับคู่ไว้ให้ครับ3ก็จะเป็น03ถ้าได้เลข3ครับก็จะได้เหมือนสูตรนี้ นี่ครับลงท้ายด้วยเลข3จะได้เหมือนสูตรนี้เลยครับ0312 0312ครับ495867 เห็นไหมครับ มี8อยู่ในนี้คู่หนึ่ง มี8อยู่ในนี้คู่หนึ่งครับ แล้วก็มี1เหมือนกัน ทุกสูตรครับตรงกันที่เลข8ครับ ผมว่ายังไงงวดนี้ต้องมีเลข8 6งวดครับ ผิดไปงวดเดียวนี่ถือว่าสูตรนี้ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดอยู่แล้ว แต่ว่าเขาหลุดแล้วเขาก็กลับมาใหม่อย่างนี้ ก็เอาไปเป็นแนวทางครับสำหรับสูตรนี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ